วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใหญ่เลยนะครับ เป็นเรื่องความมั่นคงที่กำลังร้อนระอุเลยทีเดียว คือมันมีการประชุมด่วนของรัฐบาลไทยขึ้นมา ซึ่งต้นเรื่องเนี่ยมาจากเหตุการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชานี้เองครับ ก็นั่นแหละครับ คำถามที่น่าคิดก็คือ แค่ระเบิดลูกเดียวเนี่ยนะ จะสั่นคลอนสันติภาพที่สร้างกันมาได้เลยเหรอ เรื่องนี้แหละครับที่เราจะมาหาคำตอบกัน เพราะเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเล็กๆ เนี่ย มันกำลังทดสอบความสัมพันธ์ของสองประเทศอย่างหนักเลย เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากตรงนี้เลยครับ วันที่ 11 พฤศจิกายน มีรายงานเข้ามาว่าทหารไทย 4 นายได้รับบาดเจ็บเพราะไปเหยียบกับทุ่นระเบิดเข้า และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดระลอกใหม่ ใช่ครับ เหตุการณ์นี้มันเหมือนเป็นแค่ประกายไฟเล็กๆ นะครับ แต่มันจุดให้สถานการณ์มันคุกรุ่นขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ทำให้ฝ่ายรัฐบาลไทยต้องออกมาแอคชั่นอย่างรวดเร็วเลยครับ เอาละครับ มาดูรายละเอียดกันหน่อย พอเกิดเรื่องปุ๊บ ท่านนายกอนุทิน ชาญวีรกูล ก็เรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือ สมช. แบบด่วนจี๋เลย วาระสำคัญที่สุดที่คุยกันก็คือการกลับมาทบทวนปฏิญญาสันติภาพชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อจะตัดสินใจกันนี่แหละครับ ว่าไทยเราจะเอายังไงต่อไปกับเรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่ตามมาและก็น่าสนใจมากๆ เลยก็คือ การปะทะกันทางคำพูด หรือที่เรียกกันว่าสงครามวาทะนี่แหละครับ คือต่างฝ่ายต่างก็มีเรื่องเล่าในมุมของตัวเอง ฝั่งไทยก็ไม่ยอมนะครับ พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีกลาโหมของเราเนี่ยออกมาพูดแบบชัดๆ ตรงๆ เลยว่า ไปฟังกัมพูชาทำไม ฟังพี่สิ โอ้โห ประโยคนี้มันแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวมาก แล้วก็บอกเลยว่าฝ่ายไทยมั่นใจในข้อมูลของตัวเองสุดๆ ทีนี้ประเด็นที่เถียงกันอยู่เนี่ยมันคืออะไร มันคือที่มาของระเบิดนี่แหละครับ ที่เห็นต่างกันสุดขั้วเลย ลองดูในตารางเปรียบเทียบนี้สิครับ ฝั่งไทยเราเนี่ยบอกเลยว่าระเบิดเป็นของใหม่นะ ต้องสอบสวนกันให้ถึงที่สุด แต่ทางกัมพูชาเขายืนกรานเลยว่าเป็นของเก่า แล้วก็ย้ำด้วยว่าประเทศเขายึดตามอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งห้ามใช้ทุ่นระเบิดใหม่อยู่แล้ว แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การเถียงกันไปมานะครับ ผลกระทบของมันเนี่ยมันใหญ่กว่านั้นเยอะ มันกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงข้อตกลงที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือปฏิญญาสันติภาพครับ เอ๊ะ แล้วไอ้ปฏิญญาสันติภาพเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ เลยนะครับ มันก็คือแถลงการณ์ร่วมกันระหว่างผู้นำไทยกับกัมพูชานั่นแหละครับ เป็นเหมือนหัวใจหลักเลยที่ช่วยรักษาความสงบสุขและความร่วมมือต่างๆ ตามแนวชายแดน แน่นอนครับ พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ ทางฝั่งกัมพูชาก็ออกมาแสดงความกังวลทันทีเลยนะ กับข่าวที่ออกมาว่าไทยอาจจะระงับข้อตกลงนี้ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยว่า ความร่วมมือที่เคยมีมากำลังสั่นคลอนอย่างหนักเลยครับ ทีนี้เราลองพักเรื่องการทูตไว้แป๊บหนึ่ง แล้วมาดูผลกระทบอีกด้านที่มันใกล้ตัวกว่านั้นดีกว่า นั่นก็คือเรื่องปากท้อง เรื่องเศรษฐกิจ ต้นทุนที่ผู้คนจริงๆ ต้องจ่ายจากเหตุการณ์นี้ครับ เห็นตัวเลขนี้ไหมครับ แสนกว่าคน นี่คือจำนวนของพี่น้องแรงงานชาวกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้อนาคตการทำงานของพวกเขาแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลย แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การคาดเดานะครับ มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว เมื่อมีข่าวว่ากระทรวงแรงงานของไทยกำลังพิจารณามาตรการที่ชัดเจนมาก อย่างแรกเลยคืออาจจะชะลอการต่อใบอนุญาตทำงานให้แรงงานกัมพูชา สอง คืออาจจะไปเปิดทางให้แรงงานจากเมียนมา ลาว เวียดนาม เข้ามาทำงานแทน นี่ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากๆ เลยครับ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย จะเห็นเลยว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆ ครับ เป็นจุดที่ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบที่สุด เพราะสมดุลของความสัมพันธ์ตอนนี้มันเปราะบางจริงๆ โจทย์ใหญ่ที่สุดของรัฐบาลไทยในตอนนี้เลยก็คือจะสร้างสมดุลยังไงระหว่างเรื่องหนึ่งคือการปกป้องอธิปไตย ปกป้องความปลอดภัยของคนของเรา กับอีกเรื่องหนึ่งคือการรักษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่มันสำคัญมากๆ โดยเฉพาะเรื่องค้าขายตามชายแดนกับภาคเกษตรเนี่ย เรื่องนี้มีมุมมองที่น่าสนใจจาก ดร. สำราญ สมพงษ์ ผู้สื่อข่าวอาวุโสนะครับ ท่านบอกไว้คมคายมากเลยว่า สันติภาพที่แท้จริงจะขึ้นอยู่กับความกล้าที่จะพูดคุยมากกว่าเสียงของระเบิด คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ทางออกมันอยู่ที่การเจรจา ไม่ใช่การใช้กำลัง และสุดท้ายเราก็กลับมาที่คำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบครับ ว่าปฏิญญาสันติภาพที่เคยมีมา จะแข็งแกร่งพอที่จะผ่านบททดสอบครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกทำลายไปเพราะเสียงระเบิดแค่ลูกเดียว เรื่องนี้คงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ